สวัสดีครับผมเจอกับผมอีกแล้วนะครับทรงโจรโซนนครนะครับบรรยากาศมืดๆแบบนี้นะครับวันนี้ผมมีเรื่องลี้ลับจากประสบการณ์จริงนะครับเรื่องที่2จะมาเล่าให้ฟังนะครับผม เหมือนที่ผมเคยพูดไว้ครับเรื่องที่ผมเล่าก็คือเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผม 100% นะครับไม่มีการเติมแต่งใดๆนะครับ สำหรับเรื่องที่2เนี่ย ผมขอตั้งชื่อเรื่องสั้นๆว่า ผีอำ ก็หลายๆคนคง เคยเกิดคำถามหรือเคยโดนผีอำนะครับความเข้าใจในเรื่องของการผีอำเนี่ยทางวิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่าเกิดจากการนอนแล้วก็ เอามือไปวางที่หน้าอกบ้างหรือเกิดจากกล้ามเนื้ออะไรต่างๆนะครับทำให้เกิดเรื่องผีอำขึ้นมานะครับแต่ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันอาจจะบางคนอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไปตัดสินใจกันเองแต่สำหรับตัวผมเนี่ยผมพูดเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องแต่งมันเป็นเรื่องจริงที่ผม ลองแล้วก็พิสูจน์แล้วก็เจอด้วยตัวเองนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณช่วงผมอยู่ปี3ปี4นะครับช่วงมหาลัยครับเป็นช่วงที่ผมได้มีโอกาสนะครับพักอยู่ห้องแถวสักที่หนึ่งผมไม่บอกชื่อแล้วกันแถวลุมพินีผมก็ได้ไปพักอยู่กับแฟนที่นั่นนะครับเพราะว่ามันใกล้ที่ฝึกงานอะไรเงี้ยครับก็ได้ไปพักพอได้ไปพักเนี่ย ก็อยู่มาปกตินะครับตลอดไม่เคยมีปัญหาอะไรอยู่มาวันหนึ่งนะครับแฟนผมเขาก็ได้ซื้อโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะหนึ่งครับเป็นโต๊ะไม้เก่าๆซึ่งผมก็ไม่เคยได้ถามว่าเขาซื้อมาจากไหนนะตอนแรกอะครับก็เป็นโต๊ะไม้เก่าๆครับโต๊ะเครื่องแป้งเก่าๆโบราณเป็นไม้ๆหน่อยครับแล้วก็มีกระจกนะครับเป็นกระจกทรงกลมอยู่ข้างบนนะครับค่อนข้างทรงนี่คือน่าจะโบราณหน่อยๆนะครับประมาณนั้น ซื้อมาไว้ที่ห้องผมก็ไม่ได้สนใจอะไรครับผมเหมือนที่บอกกับผมเป็นคนไม่ค่อยได้กลัวหรืออะไรอย่างนั้นมากมายนะครับ แล้วก็เป็นช่วงสงกรานต์ผมจำได้เลยว่าแฟนเนี่ยต้องไปต่างจังหวัดกับที่บ้านครับผมก็เลยรับหน้าที่ อยู่เฝ้าห้องให้ เพราะตอนนั้นผมก็เลี้ยงแมวอะไรเงี้ยครับมันก็มีแมวอยู่ห้องผมก็เลยไม่ได้ไปไหนก็เลยต้องอยู่เลี้ยงแมวด้วยก็อยู่มาวันหนึ่งครับผมก็นั่งเล่นนั่งทำอะไรไม่ได้สนใจครับนั่งเล่นเกมฟังเพลงไปเรื่อยนะครับผมมานั่งอยู่ดีๆแมวผมมาอยู่หลังห้องใช่ไหมครับมันเป็นห้องที่แบบวิ่งทะลุผ่านมาได้ครับผมก็นั่งเล่นสักพักหนึ่งผมได้ยินเสียงคนแก่พูดข้างๆหูผมครับพูดแบบเฮ้ย อะไรเงี้ยผมก็เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะผมก็งงเฮ้ยเสียงใครตอนแรกผมคิดว่าผมหูแว่ว แต่สิ่งที่มันยืนยัน ให้ผมรับรู้ได้เลยว่าผมหูไม่ได้แว่วคือ แมวผมอะครับวิ่งมากระโดดอยู่ข้างๆตัวผมเลยแล้วขู่ใส่ตรงจุดที่ผมได้ยินเสียงครับคือข้างๆหูขู่อยู่ใกล้ๆหูผมเลยอ่ะผมก็เฮ้ย มันแปลกนะการที่แบบอยู่ดีแมวจะวิ่งมาขู่อะไรเงี้ยครับตามที่ทุกคนทราบครับก็คือแมวเขาเหมือนบอกว่าอาจจะเห็นผีหรือมีเซนส์อะไรเงี้ยครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบแต่ผมก็ยังไม่สนใจผมก็คิดว่าเอ้ย หูผมคงแว่วแหละก็มาแล้วครับเล่นเกมฟังเพลงต่อพอตกกลางคืนเนี่ยผมก็ไปนอนครับคือผมต้องบอกก่อนผมไม่เคยเป็นคนสนใจเรื่องทิศนะครับบางคนเขาจะแบบเอ้ยทิศใต้ห้ามทิศตะวันตกอะไรเงี้ยหรือว่าทิศไหนที่แบบห้ามเอาหัวไปทางนั้นคือผมไม่เคยสนใจเลยครับหันได้ทุกทิศอะวันนั้นผมก็นอนไปผมก็หลับไปสักครู่หนึ่งมัน เหมือนที่ทุกคน เข้าใจอะครับว่า ถ้าเวลาผีอำเนี่ยที่เรารู้สึกคือว่าเฮ้ยมันจะเหมือนแบบว่าเฮ้ยเราขยับตัวไม่ได้มันเหมือนความฝันใช่ไหมครับแต่เราอยู่ในสถานที่นั้นจริงๆเช่นเรานอนที่ห้องเนี่ยในความฝันนั่นคือเราอยู่ในห้องที่เรานอนอยู่ครับแล้วมันไม่สามารถขยับตัวไม่สามารถพูดได้จะรู้สึกถึงความกลัวรอบๆตัวซึ่งบางทีเราไม่ได้เห็นหรอกครับว่าไอ้รอบตัวเราเป็นผีหรือเป็นอะไรแต่แบบมันมีความรู้สึกกดดันทำให้เรากลัวในความฝันนั้น แล้วเราก็พยายามที่จะลุกตื่นจากฝันนั้น ในการที่โดนผีอำเนี่ยบางทีการลุกตื่นขึ้นมาแล้วอ่ะมันยังอยู่ในห้วงความฝันเดิมอยู่ครับแต่เราคิดว่าเราตื่นแล้วในคืนนั้นผมก็เป็นอย่างนั้นครับเหมือนเรานอนแล้วเราก็ ขยับตัวไม่ได้แล้วเราก็มีเสียงแบบ หลอนๆนะครับอยู่รอบตัวพื้ อะไรเงี้ยแบบเสียงหัวเราะบ้างอะไรบ้างอยู่รอบตัวเราก็แบบในฝันเราก็ลุกขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมครับพอลุกขึ้นมาเสร็จเราก็คิดว่าเราตื่นแล้วแหละสักพักเสียงนั้นก็ตามกลับเข้ามาเหมือนเดิมครับ แล้วมีเสียงหัวเราะมันไม่ใช่แล้วแล้วผมพยายามจะตื่นจริงๆหลายครั้งมากครับประมาณ 3-4 ครั้งนะกว่าจะตื่นจริงๆได้ครับคือตื่นขึ้นมาแล้วแบบคือทุกคนที่เคยโดนผีอำที่เข้าใจว่าเป็นผีอำครับน่าจะรู้แบบเฮ้ยพอตื่นขึ้นมาแล้วมันเหนื่อยแล้วมันรู้สึกแบบเราไปใช้แรงกับตรงนั้นเยอะมากจริงๆแบบเหงื่อแตกอะไรเงี้ยครับผมว่าเฮ้ยมันแปลกนะผมในฝันผมไม่ได้เจอผีเจออะไรนะแล้วทีเนี้ยผมก็ช่างมันเถอะลองพยายามนอนดูก็นอนไปอีกรอบหนึ่งครับ รอบนี้ไม่มีอะไรก็ตื่นเช้ามาครับวันที่2ของวันที่วันสงกรานต์จำได้เลยวันที่2แล้วก็หาข้าวกินอะไรครับไม่ได้สนใจเหมือนเดิมปึ๊บครั้งนี้ผมนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็นั่งฟังเพลงเล่นคอมเหมือนเดิมครับแต่ในหัวผมแล้วนะผมคิดว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นวะคือมันเป็นฝันที่แบบมันเหมือนจริงแล้วแบบ มันซ้อนเยอะเกินไปอะครับ เพราะปกติแบบครั้งสองครั้งก็น่าจะพอนั่นมัน 3-4 ครั้งนะครับจนเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยแม่งเป็นเรื่องจริงไปแล้วอะไรเงี้ยพอผมนั่งคิดอยู่ดีๆครับสักพักมันก็มีเสียงครับมันมีเสียงพูดว่ามึงอยากเจอกูอีกหรือเปล่าผมก็ฮะแบบผมพูดแล้วขนลุกแล้วครับบอกว่า มีเสียงเหมือนเดิมครับคนแก่ครับมึงอยากเจอกูอีกหรือเปล่าพูดขึ้นมาครับแล้วอาการเดิมเลยครับแมว วิ่งมา ขู่อยู่ข้างๆผมแบบตัวพองเลยครับแบบฟ่อแบบผมก็เฮ้ยแม่งเริ่มไม่ใช่แล้วเว้ยผมจะทำไงผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ว่าวิธีจะแก้ต้องแก้ยังไงหรือต้องทำยังไงให้พวกนี้มันหายไปนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครด้วย พอตกช่วงเย็นผมง่วงผมก็เริ่มนอนอีกครับ เชื่อไหมครับมันเกิดเรื่องเหมือนเดิมคือผมฝันซ้อนฝันแบบอาการเหมือนเดิมเลยครับซ้อนซ้อนแบบเฮ้ยลุกขึ้นมาตื่นจริงแล้วแบบพยายามมองเพดานพยายามแล้วแบบเฮ้ยโอเคเราตื่นแล้วนะแต่สักพักเหมือนเดิมเสียงฮือแล้วก็มีเสียงหัวเราะมาเฮ้ยมันแปลกผมพยายามหาสาเหตุที่มันเกิดขึ้นกับผมว่า มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ผมก็มองรอบๆตัวผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรผิดนะช่วงนี้ผมก็ไม่ได้แบบไปลบหลู่หรือไปทำอะไรใครนะผมก็เฮ้ยแล้วมันจะทำยังไงอ่ะเราแบบคือผมนอนหลับไม่สนิทนะ มันคือมันตื่นมาแล้วมันจะเพลียทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับที่เคยโดนนะ ผมก็ตื่นมาแล้วแบบมันเพลียว่ะมันไม่ได้เหมือนไม่ได้หลับเลย แล้วพอผมตื่นมาเนี่ยมันก็เริ่มค่ำนะครับเริ่มแบบตื่นมาทีก็ 2-3 ทุ่มอะไรเงี้ย ผมก็นั่งดูหาอะไรดูเพราะอยู่คนเดียวไม่รู้ทำอะไรครับเล่นกับแมวไปเรื่อยๆจนแบบรู้สึกว่าเริ่มง่วงแล้วทำยังไงดี คิดแล้วนะว่าแบบ เครียดเราจะเจออีกหรือเปล่าวะเราจะเจอเหตุการณ์เดิมอีกหรือเปล่า พอเผลอหลับไปนะครับเหมือนเดิมครับ แต่ครั้งนี้มีเสียงเพิ่มมา ก็เป็นคนแก่ครับกูมาหามึงแล้วไงกูมาหามึงแล้วไง แบบในฝันนะผมก็พยายามบอกนะแบบ เฮ้ยผมไม่ได้ทำอะไรนะผมแบบพยายามสวดมนต์พยายามอะไรก็ตามครับที่เขาแบบบอกว่าทำแล้วมันหายไปได้นะครับมันก็จะเหมือนจะหลุดไปแป๊บหนึ่งนะครับมันหมุนปุ๊บมันก็เหมือนผมจะตื่นขึ้นมาแล้วแหละผมก็แบบเหมือนลุกขึ้นมานั่งบนเตียงนะครับผมคิดว่าผมตื่นแล้วแต่สักพักมันก็มีเสียงไป กูมาหามึงแล้วไงผมต้องวนลูปอยู่กับแบบกับเสียงพูดนะครับประมาณตื่นตื่นหลับตื่นหลับ3ครั้งนะครับในฝันก็คือกว่าจะลุกหลุดขึ้นมาได้จริงๆก็แบบโห 4 ทุ่มนะครับแบบลุกขึ้นมาแบบเฮ้ยแบบ เหงื่อเต็มตัวแล้วก็แบบ เริ่มมีความกลัว วันที่2ก็คือแบบ ผมตัดสินใจว่าผมจะไม่นอน ผมจะนั่งถึงเช้าแล้วผมค่อยนอนผมคือกลัวนะครับเริ่มรู้สึกกลัวแล้ว แต่ก็ ไม่หนีนะผมรู้สึกว่าแบบไม่รู้จะไปไหนอ่ะก็ต้องเฝ้าห้องอยู่กับแมวครับ ผมก็ไม่เป็นไรนั่งเล่นเกมแบบยันเช้าแล้วทีเนี้ยพอตอนเช้าผมก็ได้หลับแป๊บหนึ่งครับพอหลับแป๊บหนึ่ง ก็มีเสียงมาพูดกับผมอีกว่า กูไม่ให้มึงนอนผมก็เฮ้ยด้วยความแบบ เราไม่ได้นอนครับเราเพิ่งได้นอนตอนเช้าแล้วแบบ มันกลับเข้าไปในวงเวียนนั้นอีกแล้วว่าแบบกูไม่ให้มึงนอนแล้วแบบ เป็นอาการเดิมครับจนผมรู้สึกแบบเฮ้ยมัน มันเกินไปแล้วจากความกลัวผมก็เลยรู้สึกแบบเริ่มหงุดหงิดครับอาจจะเพราะเรานอนน้อยด้วยนะครับครั้งนี้เลยพยายามหาเหตุผลครับ เหตุผลต่างๆที่อยู่รอบตัวผมเลยว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะทุกอย่างอ่ะผมเชื่อผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันต้องมีสาเหตุมันต้องมีต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องพวกนี้ผมก็เลยลองมองไปรอบๆห้องครับเพราะผมอยู่มาเป็นปีไม่เคยมีอะไรแปลกไม่เคยมีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นน่ะ จนผมมาคิดว่าเฮ้ย อ๋อเรามีตู้อันนี้นี่นา ตู้โต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยที่แฟนเพิ่งซื้อมาใหม่เนี่ย มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เราก็ดูตามลิ้นชักตามอะไรครับก็ไม่ได้มีอะไรนะครับไม่ได้สนใจมันก็ไม่ได้มีใส่อะไรใส่ไว้นี่ เฮ้ยเราอาจจะแบบโทษไปที่ตู้หรือเปล่า ผมก็ลองนอนอีกทีนึงครับครั้งนี้ผมก็ คิดในใจแล้วแบบเราได้ยินแต่เสียงใช่ไหมครับแต่ครั้งนี้ผมเริ่มรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยผมแม่งหงุดหงิดว่ะผมก็เลยตั้งใจนอนเนี่ยครับตั้งใจนอนให้หลับเพื่อให้ได้เจอเลย ผมก็เลยบอกว่า ถ้ามีจริงอ่ะโผล่หน้ามาให้เห็นดิอยากเห็นว่าเป็นยังไง ขอเห็นหน้าหน่อย อะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็แบบเริ่มโมโหแล้วแบบ แต่ใจก็กลัวนิดๆนะครับไม่ใช่ไม่กลัวนะผมก็นอน สักพักหนึ่งครับมาจริงครับเหมือนเดิมเลยแบบ เข้าไปในวงเวียนเหมือนเดิมวื้อวื้อวื้อ มึงอยากเจอกูมากใช่ไหมอันเนี้ยพูดบอกอยากเจอกูมากใช่ไหมแต่ผมยังไม่เห็นหน้านะบอกว่ามึงอยากเจอกูมากใช่ไหม แล้วครั้งนี้เขายกตัวผมอะในฝันอะยกตัวลอยขึ้นจากพื้นครับ แล้วก็จากสมมติว่าจากเตียงครับยกติดเพดานเลยแล้วปล่อยลงมาปึ๊บ แล้วผมก็ตื่นขึ้นมาฟึบเฮ้ยแม่งตื่นแล้วว่ะสักพักนึงมาเหมือนเดิมครับผมคิดว่าผมตื่นแล้ว แต่ไม่ตื่นอีกมึงอยากเจอกูมากใช่ไหมครับยกผมเหมือนเดิมอะ แล้วปล่อยตกลงมา คือผมอยู่อย่างนั้นประมาณ 4-5 ครั้งจนผมกว่าผมจะหลุดออกมาได้จริงๆอะแบบ พอรอบนี้หลุดออกมาผมกลัวแล้วนะ มันมีจริง แน่ๆเลยวะเรื่องผีอำหรืออะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยผมจังหวะที่ผมลุกขึ้นมา ผมนอนแล้วผมลุกขึ้นมา ผมเจอกับกระจกพอดีครับกระจกคือเหมือนลุกขึ้นมาปุ๊บแล้วก็กระจกอยู่ตรงหน้าผมอะอยู่ปลายเท้าผมอะกระจกโบราณนั่นนะครับ ผมก็มองที่กระจกหน้าผมผมก็เห็นลุงคนหนึ่งครับเป็นลุงแบบเห็นแต่หัวครับเป็นลุงแบบ ผมงอกนะครับมีแต่หัวอะไรเงี้ยก็คือเหมือนกระจกมันเป็นวงกลมอย่างนี้ใช่ไหมครับ เขาโผล่หัวขึ้นมาครึ่งหนึ่งเนี่ยโผล่หัวขึ้นมากระจกครึ่งนึงก็คือเห็นแค่ช่วงเนี้ยครับก็คือเห็นแต่หัว เห็นตั้งแต่ช่วงนะครับ ตั้งแต่ปากขึ้นไปโผล่มาแค่นั้นแต่ผมก็เริ่มขนลุกแล้วแปลกๆละทีเนี้ยผมก็นึกถึงคำโบราณคำหนึ่งว่าแบบเฮ้ย เป็นเพราะเราหันเท้าเข้ากระจกหรือเปล่าเพราะว่าตามความเชื่อเขาบอกว่าถ้าหันเท้าเข้ากระจกเนี่ยจะเจอผีใช่ไหมครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนท่านอนดูดีกว่าเว้ย เผื่อแบบในความคิดเราเหมือนเอาเท้าไปทางนั้นอาจจะลบหลู่หรือเปล่าก็ลองเปลี่ยนดูครับ ลองหันเท้าอีกด้านหนึ่งนอนครับพยายามนอนแหละ ก็คือกลัวก็กลัวนะแต่พยายามนอนให้หลับอะเพราะว่ามัน เรานอนน้อยอะครับมันก็ง่วงอะไรเงี้ย เฮ้ยรอบนี้ไม่ฝันไม่มีอะไร ผมเลยคิดว่าเฮ้ย เป็นเพราะเราหันเท้าเข้ากระจกหรือเปล่าแน่ๆเลยเว้ย ผมก็เลยตัดสินใจครับขอลองอีกทีหนึ่ง หันเท้าเข้ากระจกแม่งเลย เอาแบบผมก็ภาวนาเลยนะขอเขาเลยว่า ถ้าเจอผมขอหนักๆเลยขอเห็นหน้ามาให้ผมเห็นเต็มเลยนะผมแบบ ผมขอเลยเนี่ยถ้ามีจริงอะไรเงี้ยผมก็เลยนอนครับพอนอนเสร็จรอบเนี้ยแบบ หัวอันนี้มาแรงมากครับก็คือนอนอาการเดิมนะครับ มึงท้าทายกูใช่ไหมมึงอยากเจอกูมากใช่ไหมแล้วมันก็ยกผมขึ้นเตียง ยกขึ้นจากเตียงเดิมครับแล้วก็ขึ้นไปลอยขึ้นจากเตียงเนี่ยจากเพดานนะครับเป็นหัวเราเห็นแบบจากเพดานว่างๆอ่ะเป็นหัวของคนแก่คนนั้นนะครับ คนแก่คนนั้นมันแปลกที่ว่า เขาไม่มีคิ้วครับผมก็เป็นสีขาวแบบเรียบเรียบแป้ไปเลย หนวดเขาก็สีขาวแบบแก่หมดแล้วอะครับเป็นขาวเต็มเลยแต่ไม่มีคิ้ว แล้วก็แบบมึงอยากเจอกูมากใช่ไหมครับแต่ว่าตาเขาเหมือนจะเป็น เหมือนคนตาบอดอะครับผมมีตานะแต่ว่าเหมือนตาของคนตาบอดอะครับคือเห็นเป็นลูกตาไม่ใช่แบบเป็นตาสีขาวหมดนะ มีตาแต่ว่าเป็นตาบอดประมาณนั้นนะครับยกขึ้นมาแล้วแบบอยากเจอกูมากใช่ไหม มึงท้าทายกูแล้วเขาก็ปล่อยปึ้งปึ้ง กระแทกอย่างนั้นนะประมาณ 3-4 รอบผมก็แบบ คือพูดไปมันอาจจะดูไม่น่ากลัวนะครับแต่ถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์ที่ บังคับตัวเองไม่ได้ที่อยู่ในเหตุการณ์ผีอำเนี่ยมันค่อนข้างแบบน่ากลัวนะ คือพยายามทุกอย่างแล้วก็ไม่หลุดนะครับจะสวดมนต์จะอะไร มันเลยทำให้ผมค่อนข้างเชื่อแบบเฮ้ย มันต้องมีสาเหตุก็คือเรื่องนี้แน่ๆเลยผมก็เลยไปค้นตู้ครับตู้นั่นแหละ ค้นดีๆทุกซอกทุกมุมเลยในลิ้นชักอะไรไม่มีผมล้วงหมดทุกที่อ่ะแล้วทีเนี้ย ผมไปดูหลังกระจก ผมก็ไปเจอช่องครับพอหาไปหามาเจอช่องอยู่หลังกระจก ผมก็ไม่รู้เขาทำไว้ทำไมนะมันเป็นช่องแบบไม่ใหญ่มากครับเล็กๆ แล้วก็เอาไม้เขี่ยได้อะไรได้เงี้ยครับ ผมก็เลยหาอะไรลองเขี่ยๆดูเฮ้ย ได้ยินเสียงว่าแบบเฮ้ยมันมีอะไรอยู่ข้างหลังกระจกจริงๆด้วย ผมก็เลย เอาโต๊ะเครื่องแป้งครับนอนลงมาแล้วก็ เอาไม้เขี่ย เขี่ยออกมาครับชิ้นแรกผมเขี่ยออกมาเป็นอะไรรู้ไหมครับชิ้นแรกคือเป็นกุมาร ใส่ไว้ในหลอดแก้วดีกว่าเรียกว่าเป็นหลอดแก้วเนี่ยครับก็มีกุมารองค์หนึ่งเขี่ยออกมาปุ๊บ แล้วก็เขี่ยออกมาอีกเขี่ยมาเป็นผ้ายันครับมีผ้ายันสีแดงนะครับ ก็เขาก็มัดอะไรไว้เนี่ยแหละ ด้วยความอยากรู้ผมก็แกะออกข้างในผ้ายันสีแดงมันเป็นเหมือน ผมงอกอะครับเป็นเส้นๆสีขาวๆเหมือนผมงอกของคนแก่ หรืออะไรประมาณนี้ครับอยู่ข้างใน ผมก็เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วมันเหมือนแบบเหมือนเล่นของหรือสักอย่างผมก็ไม่รู้นะผมไม่รู้เลยว่าเขาเรียกว่าอะไรผมก็เก็บกลับเหมือนเดิมปุ๊บมันไม่ใช่แล้วอ่ะมันมี3อย่างแล้วอ่ะแล้วก็เขี่ยอีกมันมีพวกเศษเล็บ เศษอะไรอยู่ในร่องนั้นเต็มไปหมดเลยครับ ผมก็เลยรวมมาใส่ถุงไว้แล้วก็ทางบ้านแฟนเขาก็แม่อะไรเขาก็กลับมาพอดี ก็เลยบอกแฟนว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้เรื่องอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมานะ เขาก็เลยบอกว่า แม่เขาเลยบอกว่าให้เอาไอเนี่ยเอาพวกเนี้ยไปทำพิธีอย่าไปทิ้งผมก็ไม่รู้หรอกว่าเอาไปยังไงก็ผมก็เลยเอารวมพวกเนี้ยส่งให้แม่เขาไปด้วยความ ที่ผมคิดว่าแบบเฮ้ย มันเป็นเพราะกระจกหรือว่ามันเป็นไอ้เพราะสิ่งนี้กันแน่ ผมก็เลยลองอีกทีครับลองนอนหันเท้าเข้ากระจกดูครับ ก็สรุปมันไม่ฝันครับ มันไม่ฝันแบบเดิมอีกแล้ว มันเลยทำให้ผมเข้าใจว่าการที่เขาบอกว่านอนหันเท้าเข้ากระจกเนี่ยเจอผีเนี่ยสำหรับผมนะอันนี้ความคิดผมเองนะใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ สำหรับความคิดผมเองเนี่ยการหันเท้าเข้ากระจกเนี่ย ผมว่ามันไม่เกี่ยวหรอกว่าจะเจอผีหรือจะเห็นผีไหมลบหลู่ผีไหมถ้าหันเท้าเข้ากระจกนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวสำหรับผมนะ ผมคิดว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเป็นเพราะ มันมีอะไรอยู่ในกระจกมากกว่าเพราะมันมีสิ่งอะไรที่อยู่ในกระจกแล้วเราหันเท้าไปทางนั้นพอดี มันเลยอาจจะเหมือนคลื่นที่ตรงกันทำให้มันได้เจอกันได้แบบเกิดปัญหาขึ้นมาเหมือนเราไปลบหลู่เขาหรืออะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นสำหรับผมเรื่องนี้กระจกไม่ได้เกี่ยวเลยจะหันเท้าเข้าไปกี่รอบหลังจากที่ผมเอาพวกของพวกเนี้ยออกไปแล้วอ่ะไม่เคยเกิดเรื่องอย่างนั้นขึ้นมาอีกเลยครับผม ก็เลยค่อนข้างเชื่อว่า ในการที่เราโดนผีอำ หรือเกิดเรื่องราวแบบนี้ มันอาจจะเกิดอะไรสักอย่างที่เราไปทำอะไรผิดที่ผิดทางหรือมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ ในห้องเรา แล้วเราไปทำอะไรล่วงเกินหรือแบบผิดที่ผิดทางอะไรกับของเขาอ่ะซึ่งเราไม่มีทางรู้ได้เลยครับแต่ผมคิดว่า วิธีการแก้ปัญหาคือหาสาเหตุครับสาเหตุว่าเฮ้ย ทำไมมันถึงเกิดขึ้นถ้าเกิดครั้งเดียวมันอาจจะบังเอิญนะครับ แต่ถ้าเกิดหลายๆครั้งเนี่ย ต้องลองหาสาเหตุที่เกิดผมว่ามันมีแน่นอนมาอยู่ในห้องคุณแหละ บางอย่างที่คุณเอามา หรือบางอย่างที่ใครเอามาแล้วไม่ได้สนใจแล้วเราไป ทำอะไรล่วงเกินโดยที่เราไม่รู้ตัวเช่นเหมือนผมเนี่ยผมหันเท้าเข้าไปหาเขา อะไรอย่างเงี้ยหรือบางที คุณอาจจะทำอะไรอย่างนั้นอยู่ก็ได้เพียงแต่คุณไม่รู้ว่าของสิ่งนั้นมันเป็นอะไรลองหาสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ ในที่ที่คุณเกิดปัญหาเรื่องผีอำขึ้นดูนะครับมันอาจจะช่วยได้นะ ไงก็อย่าลืมนะครับใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับก็นี่เป็นเรื่องที่ผมประสบกับตัวเองทดลองกับตัวเองนะครับ ก็คือเป็นเรื่องจริง 100% สำหรับผมนะผมไม่ได้แต่งเติมอะไรแต่ถ้าใครไม่เชื่อนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับก็ถือว่ารับฟังสนุกสนานนะครับผมก็ถ้าใครชอบนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับก็อยากฟังเรื่องต่อไปก็คอมเมนต์บอกไปได้นะครับผมยังมีอีกหลายๆเรื่องที่ผมไปเจอมาเพราะว่าเหมือนที่ผมบอกอ่ะผมเป็นคนชอบทดลองชอบท้าทายลองของนะครับถ้าใครชอบเรื่องจริงอะไรแบบนี้ก็ คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยครับจะได้เอาตอน3มาลงให้ดูนะครับผมเผื่อจะได้มีเรื่องที่3นะฝากกด ไลค์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมมากๆครับแล้วเจอกันอีกนะครับกับทรงโจรโซนนครกับเรื่องลี้ลับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม ฝันดีทุกท่าน